ป๊าดพี่น้อง อุ
แม่นเบิดจ้ะอ้ยู่นี่
ย พุ่นครับทางหน้าพุ่น แมนเบิดครับ
ทางพี่ก็มีเนาะ
ทางพุ่นอีกเนอสกอย
จ้ะ หมู่นี่ใหญ่เติบเนาะบ่าวนัด
ออกใหญ่ๆกันไปเนาะ
จ้ะ
ดอกจูมครับ สามจูมครับ
จูมงามๆเนาะ หมู่หนึ่งจ้ะ ได้ดอกเติบ
ระโงกแดงดงสองจูมครับ
นั่งขี่รถออกเมื่อจ้ะพี่น้อง ข้างทางเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพญามใหญ่และ เอฟ ซี กับซีไม้ผู้เข้ามาชมทะโลกน้ำครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า พาเข้าป่าคือเก่าจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็พามาลองหาเบิ่งเฮ็ดจ้า ไปลุ้นไปชมกันจ้าสิมานกันบ่ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้องไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เช้าวันอาทิตย์วันที่ห้าพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หมายพิกัดที่มาวันนี้เปลี่ยนหมายครับพี่น้อง มื้อนี้มาภูน่าจะรวยครับ มารอเบิงปลาทั้งน่าจะรวยครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ไปรอเบิง ทางปลาบ้านน้องเมฆก็ บ่ค่อยได้ปานใดครับพี่น้องเฮ็ดห่างแห้งครับทางนั้น เมื่อวานนี้ก็จนได้ไปกลจิรอใส่ครับ ขจันบ่พอคลิปครับพี่น้อง มื้อนี้มารอปลา น่าจะรวยครับก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิได้สิมานเฮ็ดหยังกันแน่ครับไปครับ ผึ้งแดงข้ามสามดอกแรกครับ
แหกมากจ้ะพี่น้อง ทางนี้ก่อน อืมดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะ
ผึ้งแดงข้ามครับ
บุ้ยดอกงามเลยจ้ะ จุ่มกำลังงามเนาะ พี่จ้ะพี่น้อง นะ
คนอีก สองสามดอกเนาะสกอย
จ้ะ
เรียงไปพุ่นครับ ดอกใหญ่เพิ่นครับ
อืมงามแฮงพี่น้อง
ช่วงนี้ขาเพิ่นก็จะเน่าเนาะสกอย
จ้ะ
ขาเน่าขาโกนครับ หมู่หนึ่งเนาะสกอยอยู่นี้
จ้ะ
ผึ้งน้ำอ้อยก็มีครับมัน
อืมจุ่มงามแฮงจ้ะ
ดอกงามเนาะ
จ้ะ
ผึ้งข้าวก่ำครับ
สามสิแนมเป็นดอกเพิ่นพี่น้อง งามไหมเนาะ
อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหมกหวาครับ
นี่จ้ะ
คล้ายๆกันก็เห็ดผึ้งข้าวก่ำเนาะ
จ้ะ
สีเพิ่นครับ จูมหนึ่งครับ ผึ้งแดงครามครับ
อยู่นี่สามดอกเนาะ
ผึ้งข้าวก่ำครับ
อืมขาตันจ้ะ
กำลังเห็นจูมมันครับ
อืมจูมงามแห่งพี่น้องเพิ่งเขากำจ้ะ
จูมงามเนาะ
จ้ะ
สองจูมครับ
อืม งามแห่งจ้ะ
เห็นห่างๆเนาะสกอย
จ้ะ
บ่ทันพอเป็นหมู่ครับ
อืม งามแห่งพี่น้อง
เป็นหมู่ก็ สี่ห้าดอกเนาะ
จ้ะ มีแต่ดอกจุ่มๆเลยเนาะ เป็นจ้ะ จุ่มนึง
ดอกงามๆเนาะสกอย
จ้ะ
เผิงเขากำครับ เผิงเขากำหรือเผิงช็อกโกแลตเนาะสกอย
จ้ะ ดอกนี้งามไหมเนาะ คุณจ้าดอกนี้ อืม
มาพออยู่นี่หมู่หนึ่งครับ หมู่สี่หาดอกเนาะสกอย
เอาดอกนี้ก่อน
เอาดอกใด
ดอกหนึ่งนี้ก่อน
จูมมันครับ
นะ งามไหมจ้ะ ตัวนี้ก็เป็นหมูอยู่เนาะ
เพิ่นก็ออกได้สองสามมื้อเนาะสกอย
จ้ะ
ดอกเถาดอกบานก็มีครับ
หมูนี่ใหญ่เติบเนาะบ่าวนัด
ออกใหญ่ๆกันไปเนาะ
จ้ะ
มีแต่ขาใหญ่ๆครับ ดอกจูมมันครับ บานแข็งอยู่เนาะสกอย
จ้ะแข็งดีแห้งพี่น้อง
พอเป็นหมู่จังสิสิได้ไหวอยู่เนาะสกอย
จ้ะ
หมู่ใหญ่อยู่ครับ ดอกจูมครับ ผึ่งขาลายครับ
พอหันละโงกจ้ะพี่น้องบัดนี้
ผึ่งขาลายครับ
ดอกงามๆจ้ะ งามไหมจ้ะ ขาใหญ่ อยู่นี่สองจ้ะ
โอ้ยน้องสกอย
อยู่นี่พี่น้อง
ย้อนหลังไปจัก
ดอกนี้เอาบ่ได้
สองสามมื้อเนาะ
จ้ะ
คือสิมีแต่จูมครับ มามื้อนี้บานก็หลายเนาะสกอย
จ้ะเลือกเอาดอก ได้แข็งเพิ่นเนาะดอกบาน
เฒ่าก็มีครับดอกอะ จนเปื่อยจนอ่อนเนาะเอาบ่ได้ก็หลายครับ
ไปพอหมู่เฒ่าหมู่หนึ่งก็อู้พี่น้อง
เปื่อยแบบเอาบ่ได้เนาะ
ดอกนี้ก็อ่อน
เอาไปก็สามสิบเมื่อฮอดเรือนก็เปื่อยครับ
อยู่นี่เบิ่งเด้เนาะ นี่จ้ะ ดอกแข็งแข็งงามจ้ะ
หาเลือกเอาดอกแข็งๆเบิ่นครับ
เปื่อยแล้ว
ระโงกจุ่มหนึ่งครับ
ที่สมเนาะ
ผึ้งขาลายจุ่มหนึ่งครับ ระโงกอีกสองดอกครับ
บานหนึ่งกับจูมหนึ่ง
บานหนึ่งก็จุ่มครับ
อู้ขายาวเลย
ระโงกดงมั้งสกอย
จ้ะ เทิงผู้
หาได้หลายเนาะ
เทิงผู้ส่วนมากสิเป็นระโงกดงเนาะ
ขาเพิ่นเน่าเนาะ
จ้ะ
หมู่เพิ่นอยู่ทางในพุ่นครับ ไปพ้อหมู่ใดก็บานเบิดเนาะสกอย
เลือก จ้ะ เลือกเอาดอกแข็งๆเพิ่นจ้ะพี่น้อง
บานเฒ่าเบิดครับ
โอ้ยตัวนี้เอาบ่ได้
สองสามมื้อของหัน สิเป็นจูมเนาะสกอยสิงามครับ
จ้ะ
ป๊าดพี่น้อง อุ
แม่นเบิดจ้ะอ้ยู่นี่
ย พุ่นครับทางหน้าพุ่น แม่นเบิดครับ
ทางพี่ก็มีเนาะ
ทางพุ่นอีกเนาะสกอย
จ้ะ
รุ่นนี้ก็ยังไข่นะเนาะสกอยยังงามอยู่ครับ
ยังงามอยู่จ้ะ
ยังเอาได้เบิดอยู่ครับรุ่นนี้ ลางหมองก็จนเปื่อยครับ ส่วนหลายสิเป็นเห็ดเผิ่งข้าวก่ำเนาะสกอย
จ้ะ
หลักๆเลยครับ หมู่ใหญ่เนาะสกอยหมู่นี่
จ้ะ
จนเฒ่าบ่สกอย
เบิ่งกำลังงามเลย ทางนี้ยังงามอยู่จ้ะ
ทางนี้คือจังยังงามอยู่เนาะสกอย
จ้ะหมู่เดียวกันพี่น้องหมู่ใหญ่
พุ่นครับทางหน้า สีเข้มๆแนวนี้ยังงามอยู่เนาะสกอย
ใหญ่แต่ว่าก็ยังงามอยู่เนาะ นะ พี่น้องนี่ดอกสมบูรณ์แฮะ งามแม่งบ่าวนัด
ทางหน้าอีกครับ สกอยเก็บจนมือเหลืองหมดครับ
พุ่นดอกหนึ่งมานะ มือจนเปลี่ยนสีเนาะ หมู่นี่ใหญ่แฮงจ้ะ
ออกยาวมาเลยนะสกอย
จ้ะ อืม เลือกเอาดอกใดเพิ่นเอาได้เนาะ
ดอกไดอ่อนแห้งก็
เฮ็ดเสื้อไว้
เฮ็ดเสือไว้คือเก่าครับ สามจูมครับ
อืมจุ่มงามๆเนาะ
ดอกจูมมันครับอันนี้ คันเป็นจูมเบิดก็สิจั่งซี้เนาะสาวก้อย
จ้ะ ดอกใหญ่แฮงจ้ะ ดอกนี้แฮงแต่คัก งามแฮงพี่น้อง
เฮ็ดหมู่เดียวครับอยู่นี่ หมู่ใหญ่เนาะสาวก้อย
จ้ะ
จูมนี่งามอยู่เนาะ
จ้ะ พี่น้อง งามแฮง
หมู่เพิ่นเนาะสาวก้อย
จ้ะ
เห็นดอกหนึ่งต้องมีหมู่เพิ่นครับ
หมู่หนึ่งจ้ะ ได้ดอกเติบ คือดอกหนึ่งเบานะ
ระโงกแดงดงสองจูมครับ
นั่งขี่รถออกเมื่อจ้ะพี่น้อง ข้างทางเนาะ
ผึ้งข้าวก่ำครับ
เป็นจั่งใด อื้อ อ่อน จูมเป็นแบบนี้
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกันกับสาวกอยครับมื้อนี้
จ้าเบิ่งผลงานกันจ้าพี่น้อง ตาใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้องมื้อนี้ ได้จนเต็มตาเลยจ้าตานี่ ก็สิเป็นเห็ดผึ้ง ข้าวก่ำจ้าพี่น้องมีแต่เห็ดผึ้งข้าวก่ำเลยจ้าคันบ่บานทีมพี่น้องอู้ได้หลายขนาดจ้าดอกบานเพิ่นหลายแฮงเนาะ
ตาสองก็สิเตรียมอยู่เนาะสาวกอยคันเอาได้เบิดครับ
จ้า ตานี่ก็เป็นเห็ดรวมๆจ้าเห็ดผึ้งแดงครามเห็ดระโงกเห็ดผึ้งขาลายจ้าพี่น้องเห็ดระโงกก็ลงมาเกิดจังได๋บุเนาะ สามสี่ ดอกจ้า
ผึ้งน้ำ
ผึ้งแดงครามก็
ผึ้งน้ำอ้อยก็เห็นดอกหนึ่งเนาะ
จ้ะแดงครามบ่ค่อยหูมองเนาะ ย่างไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องแต่นี่ก็ออกหมู่ใหญ่ก็ใหญ่อยู่เนาะ ก็ออกหลายอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าก็ ดอกบานก็หลายคือกันจ้ะเอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะจ้าสวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าอลังการอยู่เนาะสาวกอย
จ้า
เปลี่ยนไม้มาหาผู้น่าจะรวยครับพี่น้องถือว่าได้ประมาณครับ หลักๆมื้อนี้ก็เป็นเห็ดเผิ้งข้าวก่ำเนาะสาวกอย ก็พอหมู่ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ก็ออกเป็นหมู่อยู่ครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็เริ่มดอกบานหลายเนาะสาวกอย ดอกเฒ่าก็เอาบ่ได้ก็หลายครับ จูมนี่ก็มีแน่อยู่เนาะหักบ่หลายส่ำดอกบานปานใดครับ ก็ถือว่าได้ประมาณครับเปลี่ยนไม้มามื้อนี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับเป็นคลิปของวันที่ วันที่ห้าพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หมายพิกัดที่มามื้อนี้กับภูนาจะรวยอำเภอนาจะรวยจังหวัดอุบลครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวกอยไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้องว่าบ่าวนัดสิไปหาเฮ็ดคลิปหยังครับ ป่านาจะรวยเนี่ยก็ทางเพิ่นขึ้นมายากเนาะสาวกอย
จ้า
มื้อเช้าบ่าวนัดมาเห็นทางว่าสิบ่ขึ้นมาอยู่ครับพี่น้อง ได้มาแล้วก็เลยลองขึ้นมาเบิ่งครับ คันบ่ได้เฮ็ดนี่อู้เนาะสาวกอย เสียเที่ยวแฮงครับทางก็มายากไกลนำครับ ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะสาวกอย คุ้มค่ากับการบืนขึ้นมาอยู่ครับพี่น้อง เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับไว้ทะลุนกันคลิปหน้าแล้วครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ
หนทางพี่น้อง ตอนลงก็ยังไคกว่าตอนขึ้นพี่น้อง ตอนขึ้นนี่ อู้ย